สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ POLICE Talk ค่ะวันนี้อยู่กับแนนนะคะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์ค่ะเรามีนัดกันเป็นประจำนะคะทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้ละค่ะช่วงเวลา 10:30 ถึง 11 โมงทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งรายการ POLICE Talk ของเราค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเยี่ยมชมนะคะสถานีตำรวจนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะตามสถานีตำรวจต่างๆนะคะในเรื่องของการ ดูแลพี่น้องประชาชนนะคะรวมถึงการตรวจตานะคะว่าแต่ละท้องที่มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างไรทำงานกันอย่างไรบ้างนะคะหรือแม้แต่กระทั่งแม้งานอดิเรกของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนั้นนะคะก็แต่ละท่านก็ต้องบอกว่ามีงานอดิเรกที่แตกต่างกันไปแล้วก็แต่ละคนนี่ก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ติดตามนะคะข่าวสารจากทาง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าใครเป็นแฟนติดตามแฟนเพจ Facebook ของ POLICE TV อยู่แล้วเนี่ยนะคะก็จะได้รับรู้ในเรื่องของนโยบายของทางด้านท่านผบ.ตร.นะคะในเรื่องของชุมชนยั่งยืนซึ่งแนนต้องบอกเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยที่แนนมาอยู่ที่นี่นะคะก็คือสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่แล้วสถานีตำรวจภูธรที่นี่ค่ะก็ได้รับรางวัลในเรื่องของโครงการชุมชนยั่งยืนด้วยซึ่งแนนต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆได้อันดับ1ของจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ที่สำคัญคือติดท็อป 10 ของระดับประเทศด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาร่วมพูดคุยกันว่าสถานีตำรวจภูธรที่นี่มีการทำงานกันอย่างไรแบ่งงานกันอย่างไรแล้วถ้าหากว่าในเรื่องของชุมชนยั่งยืนมีการทำงานกันอย่างไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้แนนอยู่กับท่านพันตำรวจเอกรณภัฎ ทับทิมธงไชยค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่นะคะซึ่งวันนี้นั่งอยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะคะเรียกพี่ท็อป
ครับ ครับยินดีครับ
นะคะ คุณผู้ชมค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปพูดคุยในเรื่องของชุมชนยั่งยืนซึ่งแนนบอกแล้วว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่าจะมีการคัดกรองแล้วก็นำ เยาวชนหรือว่ากลุ่มคนต่างๆที่อาจจะมีการเรื่องของยาเสพติดติดยาเสพติดนะคะเอามาบำบัดแล้วก็คืนคนดีกลับสู่สังคมซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยถึงเรื่องโครงการนี้นะคะเรามาคุยถึงเรื่องหน้าที่การทำงานนะคะขอบเขตในการทำงานแล้วก็ท้องที่ต่างๆที่ทางด้านสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ดูแลก่อนค่ะ
ครับ
อันนี้พี่ท็อปดูแลในพื้นที่ไหนบ้างคะ
ก็ สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่นะครับจะดูแลอยู่5ตำบลนะครับก็คืออยู่ในอำเภอบางใหญ่เนี่ยจะมีตำบลเสาธงหินนะครับแล้วก็ตำบลบางแม่นาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ตำบล บางเลน
ค่ะ
บ้านบางม่วงและตำบลบางม่วงครับ
ค่ะก็คือ5 ตำบล
ครับ 5 ตำบลครับ
ค่ะทีนี้5ตำบลเนี่ยเรามีการ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกะแล้วก็ดูแลกันยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เรามีทั้งสายตรวจนะครับเราแบ่งเป็น4ผลัดต่อวันนะครับ4ผลัดต่อวันก็1ผลัดก็มีทั้งทุกเขตตรวจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีงานจราจรการจราจรเนี่ยแบ่งเป็น ช่วงตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
อืม
จนถึงค่ำนะครับครับดูแลตลอด24ชั่วโมงครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยรถติดไหมคะบางใหญ่
รถติดมากครับเพราะว่า
<chuckles>
ขณะนี้เนี่ยมีการก่อสร้างทางนะครับซึ่งจะเป็นจุดฮับสำคัญนะครับ
ค่ะ อืม
จากเขต กรุงเทพเข้ามา
ค่ะ
ต่อไปถึงกาญจนบุรีนะครับครับก็คือเป็นวงแหวนตรงกาญจนาภิเษกนะครับแต่ตรงนี้จะเป็น
อืม ค่ะ
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับน่าจะหลัง
อืม
ปลายปีก็น่าจะเรียบร้อยครับ
เพราะฉะนั้นแนนคิดว่าช่วงเช้ากับช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยจะต้องทำงานกันหนักมาก
ครับหนักมากครับหนักมากครับใช่ครับ
เพราะว่า รถน่าจะต้องติดนะทั้งมีจุดที่เป็นตลาดใหญ่ๆ
ครับ
นะคะโรงเรียนด้วย
ครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรดูแลยังไงคะ
ก็ ในช่วงเช้าเลยนะครับประมาณตี
ค่ะ
4ถึงตี 5ก็จะมีการจัด
อา
ปล่อยแถวนะครับแล้วก็วางแผนในช่วงเช้าเนี่ยเราจะเน้นให้การจราจรของประชาชนจากในตัว
ค่ะ
พื้นที่
ค่ะ
ซึ่งจะเข้าไปทำงานในเขตกรุงเทพนะครับ
อืม
เข้าไปได้อย่างสะดวกนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในพื้นที่เองนะครับที่มีโรงเรียนนะฮะที่จะต้องมีอาสาจราจรเข้าไปช่วยดูความปลอดภัยของเด็กๆนะครับก็จะแบ่งเป็น2อย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คือส่วนใหญ่จะของเราเนี่ยจะเป็นที่พัก
อืมค่ะ
เป็นบ้านพักนะครับเพื่อคนที่ออกจากบ้านพักเนี่ยจะต้องออกไปให้ไว
อืม
เพื่อที่จะให้เข้าไปทำงานในทันในเขตกรุงเทพครับ
อืม
ครับในส่วนขากลับตอนช่วงเย็นก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาต้องกลับเข้าบ้านนะครับก็จะต้องดูแลการจราจรจากกรุงเทพรับจากในเขตกรุงเทพเข้ามานะฮะเพราะ
ค่ะ อื ม
ว่าจะเป็น กลุ่มคนที่กลับเข้าบ้านแล้วครับตอนนั้นครับ
อืม ทีนี้นันถามนิดนึงในเรื่องของวินัยจราจร
ครับ
ที่พื้นที่เนี้ยคนขับรถขับขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ารถยนต์เองในเรื่องของวินัยจราจรนี่พบว่ามีการกระทำความผิดเยอะไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ที่นี่ประชาชนจะเข้าใจนะครับ
ค่ะ
ในการจราจรดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆที่ถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากประชาชนที่สัญจรไม่เป็นประจำนะครับ
อื
เพราะว่าเส้นทางโดยหลักแล้วเนี่ยเส้นทางที่ในอำเภอบางใหญ่เนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนักนะครับยังมีการก่อสร้างอยู่
ม ค่ะ ค่ะ อาใช่
ประชาชนที่เดินทางเป็นปกติเนี่ยเขาก็จะรู้ครับว่า
ค่ะ
เส้นเราจะไปเส้นไหน เราเส้นทางนี้เบี่ยงไปอย่างไรนะครับประชาชนที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่ ไม่ได้สัญจรมาเป็นประจำแล้วก็ ไม่ทราบว่าจะต้องใช้ยังไงแล้วก็เกิดการเฉี่ยวชนนะครับ ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการจราจรเขามีการปรับบทลงโทษใหม่อะไรแบบเนี้ยคือในส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเวลาถ้าเกิดว่าต้องไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนหรือว่าเปลี่ยนกฎหมายใหม่แล้วเนี่ยประชาชนมี
ครับ ครับ บังคับใช้กฎหมาย ครับ ครับ
feedback ยังไงบ้างคะ
ก็ประชาชนส่วนใหญ่นะครับคือตอนนี้ท่านเขาก็จะไวเพราะว่าเวลาเราสื่อสารอะไรออกไปเนี่ยทั้งทางสื่อโซเชียล
ค่ะ อา ค่ะ
ทางออนไลน์
ค่ะ
ก็จะค่อนข้างเร็วประชาชนทุกคนเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วครับว่าตำรวจมีการประชาสัมพันธ์ข้อกฎหมายใดๆใหม่ไป
อืม
เขาบางทีเขารู้พร้อมๆกับเราด้วยซ้ำนะฮะเขาก็จะเข้าใจจะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องอธิบายก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
อธิบาย อธิบายก่อนเพื่อจะบังคับใช้แต่ตอนนี้บังคับใช้ได้เลยครับเพราะว่า
อืม อืม
เขาก็จะรู้แล้วว่าโอเคนะ1 กันยาจะต้องใช้แล้วทุกคนก็จะพร้อมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การบังคับใช้กฎหมายก็เป็นปกติคือหากเราสามารถที่จะ ข้อหาใดที่บังคับใช้กฎหมายได้ อย่างไรแล้วก็มีการยืดหยุ่นบ้างนะฮะในข้อหาที่มันไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้เราก็จะบังคับใช้กฎหมายไปนะครับ
ค่ะ อืมก็เหมือนกับอะลุ่มอล่วยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ครับ ครับ ครับ
บางคนก็เป็นคนที่สัญจรมาไม่ใช่เป็นคนประจำในพื้นที่อาจจะไม่รู้ในเรื่องของเส้นทาง
ครับ ครับ
อันนี้บางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการผ่อนผันหรือผ่อนปรน
บ้างครับ
อาบ้างนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.บางใหญ่นะคะ
ครับ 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 ครับ
ทีนี้แนนเห็นว่ามีเรื่องของประชาสัมพันธ์ในส่วนสภ.บางใหญ่เองมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายหรือว่างานประชาสัมพันธ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้ประชาชนรับทราบ
ครับ อ๋อฮะของเราเนี่ยมีสื่อออนไลน์ของเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ในรูปแบบเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็เว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
โรงพักบางใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างทำเป็นรูปแบบที่เข้าใจง่ายเช่นคลิปวิดีโอ
ค่ะ อา
นะฮะแล้วก็เป็นภาพต่างๆนะครับให้ดูเข้าใจง่ายครับแล้วอธิบายไม่เป็นตัวหนังสือมากนักนะครับ
ค่ะ อื
แล้วก็จะมีลักษณะที่เอาไปติดตามสถานที่ต่างๆก็จะเป็นป้ายไฟหรืออะไรที่เราได้รับการสนับสนุนจาก
ม ค่ะ
ประชาชนหรือ ภาคเอกชนต่างๆครับ
อืมป้ายไฟนี่อย่างเช่นอะไรคะเป็นการรณรงค์เรื่องของการจราจรหรือว่าอะไรแบบนี้ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับอย่างเช่น
อา
เขตก่อสร้างนะครับข้อกฎหมายใหม่ปรับเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับนะครับอย่างหน้าตลาดเนี่ยเราก็จะมี
ค่ะ อืม
การเอาข้อความตัวหนังสือหรืออัปเดตข้อข่าวสารใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปให้เขาในการที่ลงประชาสัมพันธ์ให้เราซึ่งส่วนใหญ่ก็ได้รับความ
อืม
ร่วมมือนะครับ
อืมถ้าอย่างนั้นฝากเพจ Facebook หน่อยค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยู่ในเขตพื้นที่นี้แล้วยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจ Facebook ค่ะ
ครับของ Facebook บางใหญ่นะครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่
ค่ะ
จังหวัดนนทบุรีเท่านั้นครับ
อืมอะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่าง ด้านล่างนะคะหน้าจอนะคะให้คุณผู้ชมได้กดเข้าไปนะคะแล้วก็ฝากคุณผู้ชมค่ะกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ของสภ.บางใหญ่ด้วยนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะหรือแม้แต่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็ตามเพราะว่าข่าวสารเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปปรับใช้กันได้ทั่วประเทศเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะคะแล้วก็สื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้ไว้เนี่ยก็จะได้รู้เท่าทันในหลายๆเรื่องด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็จะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องด้วยนะคะ
ครับ
ในส่วนตัวพี่ท็อปเองค่ะในการดูแลของสภ.บางใหญ่เนี่ยพี่ท็อปต้องรับผิดชอบทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ก็ผมเป็นผู้กำกับการนะครับก็จะเป็นผู้บริหารในระดับสถานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหน้าที่นำข้อสั่งการแนวนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับ
ค่ะ
มาถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นด้านงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานป้องกันปราบปรามงานสืบสวนสอบสวนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งานจราจรนะครับ
ค่ะ
หรือกิจการพิเศษต่างๆนะครับก็นำมาถ่ายทอดนะครับหลักการก็คือว่า
อืม
ก่อนที่จะนำ ข้อสั่งการต่างๆลงมาเนี่ยต้องอธิบายให้เขาฟังก่อน
ค่ะ ค่ะ
จุดที่เราสำคัญของขับเคลื่อนก่อน ของบางใหญ่เนี่ยต้องอธิบายว่าเหตุและผล ที่ ถึงมีข้อสั่งการนี้มา
ค่ะ
นโยบายนี้มาเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาก่อนว่าเป็นเพราะอะไรมีเหตุผลอย่างไรนะครับก่อนที่จะมาถ่ายทอดให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาปฏิบัตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าต้องการที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์
อืม
ของงานนะครับและอีกอย่างสำคัญก็คือตัวผมเองนะฮะก็จะลงไปร่วมปฏิบัติให้เขาร่วมกับเขาด้วยนะครับตล
ค่ะ ค่ะ อา
อดทุกงานนะเพราะว่า เชื่อว่านะครับถ้าเราทำร่วมกับเขาเนี่ยเกิดปัญหาระหว่างการทำงานหรือความไม่เข้าใจเนี่ยก็จะสามารถ
อา
แก้ไขปัญหาได้
อา
แล้วจุดประสงค์ก็คืองานผลสัมฤทธิ์ของงานเท่านั้นครับ ครับ
อืมค่ะก็คือวัตถุประสงค์สูงสุดเป้าหมายสูงสุดก็คือผลสัมฤทธิ์ของงานเพราะฉะนั้นพี่ท็อปเองก็จะร่วมลงพื้นที่กับผู้ใต้บังคับบัญชาในสถานีตำรวจภูธรเนี่ยนะคะเพื่อลงพื้นที่ไปตามจุดต่างๆเพื่อดูแลว่าหน้างานเนี่ยเป็นยังไงถ้าเกิดมีปัญหาตรงไหนก็คือจะได้แก้ไขได้ทันท่วงที
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
นะทีนี้เราคุยกันไปนะคะในเรื่องของงานจราจรเราก็คุยแล้วทีนี้มาเรื่องของงานป้องกันปราบปรามแล้วก็งานสืบสวนบ้างอันนี้ที่นี่มีอะไรหนักไหมคะเกี่ยวกับเรื่องป้องกันปราบปรามและงานสืบสวน
ครับ ครับ อ๋องานป้องกันปราบปรามของเราค่อนข้างที่จะเข้มแข็งครับครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ย
ค่ะ
จะมีการฝึกกันเป็นประจำนะครับการระงับเหตุต่างๆค่อนข้างไว
ค่ะ อา
การที่เราไปถึงที่เกิดเหตุไวนะครับก็จะป้องปรามเหตุที่จะเกิดจากเล็กเป็นใหญ่ได้ง่ายนะครับตำรวจงานปของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ มีความรวดเร็วนะฮะแล้วก็มีทักษะในการใช้อาวุธการยุทธวิธีต่างๆครับ
ค่ะ อืม
จะเน้นย้ำอยู่ตลอดแล้วก็ของเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนของจังหวัดเหมือนกันนะฮะในการเข้าไปประกวดระดับภาค
ค่ะ อา
นะครับ ในด้านยุทธวิธีครับครับ
อ๋อลักษณะเป็นแบบไหนคะในเรื่องของยุทธวิธี
การฝึกตรวจค้นจับกุม ของบางใหญ่เนี่ยจะได้รับเป็นตัวแทนของจังหวัดนนทบุรีตลอดโดยเฉพาะปีนี้ก็ได้เป็นตัวแทนเหมือนกัน
อืม ค่ะ อื
ครับ
ถือว่าสภ.บางใหญ่เนี่ยก็มีผลงานเด่นๆหลายผลงานเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของงานป้องกันปราบปรามเดี๋ยวเรายังมีเหมือนที่แนนบอกเอาไว้นะคะเรื่องของชุมชนยั่งยืนแต่ว่าก่อนจะไปถึงมันยังมีเรื่องงานสอบสวนอีก
ครับ
งานสอบสวนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
งานสอบสวนนี่ ของ โรงพักบางใหญ่เนี่ยตอนนี้ปริมาณของงานสอบสวนค่อนข้างมากโดยการขยายตัวของเมืองนะครับแล้วก็เกิดเป็นเมืองจริงๆก็คือเทียบก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกรุงเทพมหานครแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าประชาชนอยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็แออัดแล้วก็มีเรื่องของการเกิดเหตุคดีต่างๆเยอะมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
จากเดิมเนี่ยประมาณ 800-900 คดีต่อปีนะครับ
ค่ะ
คาดว่าปีนี้ฮะปลายปีนี้น่าจะมาพันกว่าคดีแล้ว
ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วรวมถึงอาชญากรรมออนไลน์ด้วยไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับโดยเฉพาะออนไลน์ตอนนี้ปริมาณของโรงพักบางใหญ่เนี่ยก็
อา ค่ะ
ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ
อืม
ก็มีอยู่600กว่าคดีครับ
อ๋อเทียบสัดส่วนนี้แนนคิดว่าน่าจะสูงกว่าอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามท้องที่นะคะเพราะว่าค่ะ
ถูกต้องครับครับก็คือท้องที่เนี่ยประมาณ500 ถึง 600คดี
อืม
ออนไลน์ก็600คดีละครับครับ
อ๋อเหมือนกับ
พอๆกันเลยครับ
อัตราส่วนนี้คือ50-50 เลย
ครับพอๆกัน
ทีนี้พอเวลามีอาชญากรรมเกิดขึ้นอย่างเช่นอะตัวอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยคือตัวผู้เสียหายสามารถที่จะเดินเข้ามาที่โรงพักแล้วก็มาแจ้งความได้เลยถูกต้องไหมคะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับมีได้2ช่องทางนะครับ
ค่ะ
ก็คือผ่านทางเว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเรื่องเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะนัดหมาย
ค่ะ อืม
ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาสอบสวนปากคำแล้วก็ดำเนินการต่างๆให้นะครับตามขั้นตอนของเรานะครับ
ค่ะ อา
กรณี walk in ก็เหมือนกันนะครับ walk in เข้ามาเนี่ยก็มีร้อยเวรประจำวันที่รับเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับพอเข้ามาปุ๊บก็จะมีการให้ลงระบบเหมือนกันไม่จะเป็นผ่านเป็นช่องทางใดช่องทาง
ค่ะ ค่ะ อืม ออนไลน์
ออนไลน์หรือเดิน walk in เข้ามาเนี่ยทุกอย่างก็จะถูกส่งเข้าสู่ระบบนะครับโดยท่านทางตลได้จัดทำเว็บไซต์นั่นแหละครับเพื่อให้
อืม อืม อืม
เคสต่างๆเนี่ยเข้าสู่ระบบ ครับเพื่อจะได้เกิดการติดตามอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาชญากรรมออนไลน์หรือว่าอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามท้องที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะแจ้งความเราสามารถที่จะทำได้2ช่องทางก็คือ1
อ่า
Thai Police Online ใช่ไหมคะ
ไทยพลิสออนไลน์นี่คือคดีออนไลน์
เอาเฉพาะออนไลน์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในท้องที่ก็คือจะต้อง
คดีออนไลน์ครับ ก็
walk in เข้ามาที่
walk in เข้ามาได้เลยครับ
สถานีตำรวจภูธรได้เลยแต่ว่ามันก็สะดวกสบายมากๆนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่ดูอยู่แล้วก็
ครับผม
รู้ตัวว่าบางคนเนี่ยอาจจะตกเป็นเหยื่อ
ครับ
ในเรื่องของอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอยู่มากเหลือเกินเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเข้าไป แจ้งความได้ออนไลน์นะคะผ่านทาง www.thaipoliceonline.com ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับ
อันนี้ก็สะดวกสบายมากๆเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะนัดหมายวันนะคะให้เราเดินทางเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่อีกทีนึงทีนี้แนนถามนิดนึงค่ะอย่างเรื่องของภัยออนไลน์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นมาที่ทางสภ.บางใหญ่เนี่ยได้รับแจ้งความมาเนี่ยเยอะที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
ก็จะมีการ1คือ ซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้านะครับ
อืม
ก็2ก็ หลอกให้ กู้เงิน
อืมอันนี้ก็เยอะ
อะไรเงี้ยครับส่วนเยอะครับครับแล้วก็
ค่ะ
มีพวกหลอกให้ลงทุนนะครับ
อืมจริงๆมันก็เป็น Top 3เลยนะคะของอาชญากรรมออนไลน์ซึ่งจริงๆตำรวจไซเบอร์นะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวจาก
ครับ
Police TV นะคะก็จะได้เห็นการแถลงข่าวจากเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์เป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะคะเพราะว่าเขาจะมีสถิติในทุกๆช่วงสัปดาห์
ครับ
นะคะมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันด้วยซึ่งภัยออนไลน์ที่เกิดมากที่สุดเนี่ยก็เป็นเรื่องของการหลอกขายของออนไลน์
ครับ
นะคะหลอกให้กู้เงินออนไลน์หรือแม้แต่กระทั่งหลอกลงทุนออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้รายได้ที่ดีนะคะ ในการลงทุนน้อยแต่ว่ามีรายได้ที่ดีต้องระวังเอาไว้ก่อนอันนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ต้องแจ้งเตือนภัยคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับภัยออนไลน์ทีนี้แนนถามนิดนึงว่าในเรื่องภัยออนไลน์เนี่ยมันเมื่อสัดส่วนมัน
ครับ ต้องระวังฮะต้องระวัง
50-50 คือเคยเจอมูลค่าความเสียหายที่เข้ามาแจ้งความในมากสุดประมาณเท่าไหร่คะ
ก็บางใหญ่นี่ที่ตั้งแต่ที่ผมรับตำแหน่งนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณ30ล้าน
30 ล้านคือเคสเดียว
ครับ 30 ล้าน 1เคสครับผู้เสียหาย6-7ท่านครับ
อ๋อ
รวมแล้วเป็นผู้ต้องหาคนเดียวกัน
อ๋อคือค่ะ
ครับแต่เราก็มีการออกหมายจับและจับกุมตัว ครับ
ได้เรียบร้อย
ได้ครับได้มาแล้วครับ
ผู้ต้องหาที่คือเป็นผู้ต้องหารายเดียวใช่ไหมคะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเขาเปิดเพจมาหลอกคะ
ก็จะเป็นลักษณะหลอกลงทุนครับหลอกลงทุนก็จะเราได้จับได้ก็จะเป็นพวกบัญชีต่างๆนะครับ
อ๋อ อืมพวกบัญชีม้าแบบนี้หรือเปล่าคะ
บัญชีม้าต่างๆครับ
อ๋ออยากให้เตือนภัยหน่อยค่ะว่าการหลอกลงทุนในลักษณะนี้เป็นการหลอกลงทุนประเภทไหนคะ
ก็ลักษณะนะฮะก็จะมีการให้เราเข้าไป ลงทุนต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ได้รับปันผลอย่างเช่นปันผลในรอบเดือนปันผลในรอบสัปดาห์ตรงนี้ให้ระวังนะครับ
อืม
บางท่านเนี่ยก็เห็นว่าได้รับปันผลจริงนะครับ
ค่ะ
ก็มีการเติมเงินลงไป
ค่ะ
ชักชวนเพื่อนฝูงให้ลงเงินนะครับหลังจากนั้นก็กลายเป็นไม่สามารถเอาเงินออกมาได้
อืม อา
เนี่ยครับ ก็ลงไปเยอะก็จะได้เยอะอย่างเงี้ยครับถือว่าไอ้ตรงนี้ต้องเฝ้าระวังเลยครับ
อืม ค่
ครับ
แล้วในเรื่องของบัญชีม้าเนี่ยมีการจับมาแล้วก็คือโดนบทลงโทษนี่หนักตามที่กฎหมายกำหนดเลยไหมคะ
ครับครับก็ส่งฟ้องศาลปกติครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้น
ครับส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ตัวเงินเนี่ย
ค่ะ
เราจะอายัดทันทีอยู่แล้วนะครับส่วนบัญชีม้าเนี่ยเราก็ทางฝ่ายสืบสวนนะฮะไม่จะเป็นฝ่ายสืบสวนของเราเองนะครับของกองกับสืบสวนหรือไม่จะเป็นของภาคเนี่ยเขาก็จะดำเนินการในการสืบสวนต่อ
ค่ะ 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 อืม
ว่าบัญชีม้าเนี่ยสามารถ โอนไปถึงใครต่อใครได้
อืม
ถึงไหนนะครับก็ต้องตามกันตามอายัดกันตามระบบไปครับ
อืม โอ้ยถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเคสนี้เนี่ยมูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณ30ล้านนะเหยื่อเนี่ยก็ประมาณ6-7รายแต่ว่าผู้ต้องหารายเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะก็ประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเพจของสภ.บางใหญ่นะคะจะได้รับทราบข่าวสารแล้วก็เวลาที่มีการประชาสัมพันธ์ของทางด้านสถานีตำรวจด้วยนะคะทีนี้นั่นถามนิดนึงว่าถ้าเป็นเรื่องของอาชญากรรมในท้องที่เจอเรื่องอะไรบ่อยที่สุดคะ
ครับ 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 ก็เป็นลักทรัพย์นะฮะลักทรัพย์
อืม
ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับส่วนใหญ่ครับเพราะว่า
อืม
ตรงนี้นะฮะคือหลังจากประชาชน จำนวนมากก็จะมีรถลาเยอะนะครับการที่จะเอารถเข้าไปจอดที่ต่างๆเนี่ยก็จะจอดกันแบบ
ค่ะ
ในลักษณะที่ไม่ได้ระมัดระวังนะครับ
อาค่ะ
ตรงนี้ก็จะโดนกันเยอะมากครับครับ
อืม
ก็อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็หลายคันครับ
อ๋อ
ครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดตาม
จับกุมตัวคนร้ายได้
มาได้ครับ ครับครับแต่ก็ฝากเตือนฮะว่าการจอดรถลาเนี่ยต้องจอดในที่ที่
อ๋อ
มีแสงสว่าง
ค่ะ
ปิดล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดก็คือไม่ได้ล็อกรถนะฮะแล้วก็จอดรถในมุมอับที่มองว่าจอดในมุมอับคนไม่เห็นแต่จริงๆนะคือเป็นจุดที่ทำให้อาชญากรเนี่ยเล็งเห็นว่าไม่สามารถ
อืม อืม
กระทำการได้ง่ายขึ้นเท่านั้นเองครับ
อืมหมายถึงว่าทำให้ตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยรู้ว่าการจอดรถในมุมแบบเนี้ยมันสามารถที่จะกระทำความผิดได้ง่ายขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะติดตามจับกุมตัวไม่ได้แต่ว่าขอโทษนะคะ
ครับ อะฮะไปทำ ได้ง่ายอะฮะ ครับ
ไม่รอดค่ะยังไงก็เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะติดตามจับกุมตัวคนร้ายมาได้อยู่แล้วนะคะทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของชุมชนยั่งยืนกันบ้างอันนี้ต้องบอกว่าเป็นนโยบายที่ดีนะคะของทางด้านท่านผบตร
ครับ ครับ ครับ
อันนี้อยากให้เล่าหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นว่าได้รางวัลมาด้วย
อ๋อครับของบางใหญ่นะครับเราทำชุมชนยั่งยืนอยู่ที่ตำบล บ้านบางศรีลาดตำบลบางเลนนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนนะครับในการเข้าไปทำชุมชนนะครับของเราเนี่ยจุดดีของเราที่ทำเนี่ยก็จะทำตามขั้นตอนต่างๆของทางตรกำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าจะเข้าไปสแกนหากลุ่มคนที่สมัครใจเข้าบำบัดนะครับก็ทำตามขั้นตอนต่างๆแต่จุดที่เราได้เป็นจุดเด่นเลยก็คือขั้นตอนการส่งต่อความยั่งยืน
อา ค่ะ อืม
ครับคือหลังจากนั้นเนี่ย พอเราได้บำบัดเขาแล้วนะครับหาอาชีพให้เขา
ค่ะ อา
และสำคัญที่สุดก็คืออาชีพที่เขาทำเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้จริง
อา
นะครับของ เราทำเนี่ยคือ ให้ทางกศนและศูนย์วิชาชีพเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาสอนอาชีพ
อืม
สำคัญคือ เอาไปขายที่ไหนฮะของเราทำอะไรคือเราทำดอกไม้จันทร์
ค่ะ อา
เราทำดอกไม้จันทร์คราวนี้คือ
มันใช้ได้จริงนะค่ะ
ใช้ได้จริงครับ พอมีดอกไม้จันทร์ปุ๊บเนี่ยเราก็เอาอย่างนี้ ต้องไปหาตลาดให้เขาต่อ
ค่ะ
เขาได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
อำเภอบางใหญ่นะครับ
ค่ะ
ท่านก็ประสานกับ20กว่าวัดในจังหวัดนนทบุรี
อา
นะครับให้ใช้ ดอกไม้จันทร์ของเรานะครับตอนนี้ก็ผลิตไม่ทันกันเลยครับครับก็ใช้ก็ผลิตแทบไม่ทันคือตอนนี้ก็ต้องขยายกำลังการผลิตนะครับจากเดิมที่ติดยาบำบัดหาย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นอาชีพครับตอนนี้ก็ลูกหลานต่างๆเขาก็ดึงมาทำก็กลายเป็นอาชีพจริงๆครับ
ค่ะ กลายเป็นกิจกรรมในครัวเรือนไปเลยนะเป็นการสร้างอาชีพในครอบครัวให้เขาไปเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับก็เกิดไอเดียจากท่านจากทางที่คุยกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ไอเดียทางเจ้าคณะท่านแนะนำมา
ค่ะ อืม
หลังจากที่ ดอกไม้จันทร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของที่ระลึกอีก ครับในงานศพเหมือนกันก็ทำครบวงจรนะครับ
ค่ะ อื มค่ะ
ก็ท่านก็เลยได้รับความสนใจจนได้รับรางวัลนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ๋อทีนี้ตอนเริ่มแรกเนี่ยมีคนที่สนใจมาเข้าร่วมบำบัดเนี่ยประมาณสักกี่คนคะ
เราคัดมาเนี่ยประมาณ30ท่านนะครับ
ค่ะ
ก็บำบัดหายไปแล้วเนี่ยก็20กว่าท่านนะครับ
อืม
คือตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการบำบัดต่อเนื่องอยู่ทั้งโครงการจะจบแล้วก็จริงแต่ว่าเราก็ยังดูแลอยู่เนี่ยก็10กว่ารายครับ
อืมเพราะฉะนั้นทางตัวพี่ท็อปเองจะต้องมีการเดินทางลงไปเพื่อติดตาม
ถูกต้องครับ
ดูแลอย่างใกล้ชิดว่าค่ะ
ครับคือเราจัดทีมฮะเราจัดทีมของโรงพักเนี่ยเราใช้วิธีการจัดทีมเป็นชุดชมส
ค่ะ ค่ะ
ได้ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็จะมีท่านรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามเนี่ยเป็นคนดูแลนะฮะท่านก็จะจัดทีมของท่านมา
ค่ะ อืม
3-4 ท่านแล้วก็มี
ค่ะ
เป็นหลักเป็นแกนไว้นะครับแล้วก็ให้ตำรวจที่สายงานอื่นๆเนี่ยเข้าร่วมนะครับพอหลังจากมันก็เลยทำให้เกิดการปฏิบัติที่เข้มแข็งพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้หมายถึงว่าเมื่อมีผู้ที่เข้ามารับการบำบัดคือหมายถึงว่าเวลาเราดูแลบำบัดเขาเนี่ยคือยังไงบ้างอะคะ
ครับ ก็ เอาให้เขาห่างจากยาเสพติดนะครับแล้วก็เอาเข้ามาเพื่อ สอนอาชีพให้ชุมชนดูแล
อืม ค่ะ
เป็นหลักการหลักคิดของโครงการนี้นะครับให้ชุมชนช่วยกันดูแลไม่ให้เขากลับไปใช้ยาเสพติดครับ
แสดงว่าคนที่เข้ามารับการบำบัดเองเนี่ยจิตใจจะต้องเข้มแข็ง
ถูกต้องครับ
รวมถึงคนในครอบครัวจะต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วก็ต้องช่วยกันเนาะ
ครับ ครับครับ
ในการที่สร้างแบบเหมือนกับกำลังใจ
ครับ
มีจิตวิทยาในการพูดคุยเนาะให้เขามีความรู้สึกว่าไม่อยากกลับเข้าไปใช้อีกในส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยค่ะมีการเข้าไปทำความเข้าใจหรือว่าเข้าไปพูดคุยกับคนที่บำบัดอยู่ตลอดเวลาไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ อ๋ออยู่ตลอดครับว่าเราใช้
อืม
ที่ทำการของท่านกำนัน
ค่ะ
ตำบลบางเลนเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของโครงการเรานะครับสภาพของเราก็ไม่ได้เป็นไปทำให้เป็นดูว่าเป็นตัวของอาคารอะไรที่มันแตกต่างไปก
ค่ะ ค่ะ อืม็
ใช้เป็นบ้านปกติเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาก็สามารถ เข้าเราก็เหมือนเข้าไปเยี่ยมญาติเขาก็เข้ามา
อืม
ทำกิจกรรมในนี้ไม่ได้มีอะไรที่มันดูว่า
ค่ะ
เป็นที่แปลกแยกจากปกติ
อา
คนเขาก็จะกล้าเข้ามาบางทีก็เลยเข้ามาบอกเองว่าอยากจะเข้ามาร่วมโครงการนะครับแล้วพอจบโครงการแล้วก็ยังมีดำเนินการต่อเนื่องอีกนะครับครับ
อา ค่ะ เพราะฉะ
ก็จะขยายต่อๆไปครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือตัดวงจรผู้เสพคนขายก็ขายไม่ได้ไงคุณผู้ชมและที่สำคัญเมื่อมีคนดีคืนกลับเข้าสู่สังคมยังมีการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองนอกจากนั้นไม่พอนะคะเมื่อของขายไม่ทันเป็นอาชีพภายในครอบครัวไปเลยตอนนี้นะคะก็นี่เป็นสาเหตุที่ทางด้านของสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่เนี่ยได้รับรางวัลของชุมชนยั่งยืนด้วยตอนนี้กลายเป็นชุมชนสีขาวไปแล้วไหมคะ
ครับเป็นอาชีพครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ชุมชนนั้นก็ดีขึ้นนะฮะแต่จะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยก็คงไม่ได้ครับ
ค่ะแล้ว ค่ะ ค่ะ
ก็ยังทำต่อเนื่องอยู่ครับ
ค่ะแล้วมี
ครับ
ชุมชนอื่นๆในตำบลอื่นๆของสภ.บางใหญ่ที่ตอนนี้มีเข้าร่วมไหมคะ
ครับ ตอนนี้เราทำโมเดลไว้ที่นี่ครับแต่ที่
ค่ะที่บางเลนเนาะค่ะ
ครับที่บางเลนแล้วก็ได้คุยกันภายในทีมแล้วว่าจะขยายไปสู่ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืมอย่างนี้ถ้าใครดูรายการอยู่แล้วเกิดอยู่ในนอกพื้นที่คือ
ครับ ครับ
อยู่ตำบลอื่นๆในสภ.บางใหญ่
ครับ
แล้วอยากจะเข้ามารับการบำบัดแบบนี้ทำยังไงได้บ้างคะ
ได้เลยครับก็เข้ามาติดต่อได้
ที่สภ.บางใหญ่เลยเอาประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็ถ้าเกิดสนใจนะครับและอยากจะเข้ามาบำบัดนะฮะเข้ามาสู่โครงการชุมชนยั่งยืนของเรานะครับซึ่งถึงจะจบโครงการแล้วนะครับแต่ว่าการปฏิบัติต่างๆก็ยังคงดำเนินการอยู่นะครับก็ให้เข้ามาติดต่อได้ที่ผมเองก็ได้ครับที่ผู้กำกับสภ.บางใหญ่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับคือเราดูแล ให้ทุกคนนะฮะ มีการปฏิบัติที่เหมือนครอบครัวนะครับครับไม่ต้องห่วงครับ
อา ค่ะนอกจากเรื่องชุมชนยั่งยืนมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านอีกไหมคะพี่ท็อป
ก็กรณี การทำงานของตำรวจนะครับปัจจุบันก็ค่อนข้างที่จะ ทำงาน อย่าง รัดกุมแล้วก็ ตรงไปตรงมานะครับถ้าเกิดประชาชน ท่านใดนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือ ขอให้แจ้งได้เลยนะครับขอให้ไว้ใจตำรวจนะครับเพราะตำรวจทุกคนนะปัจจุบันนี้ก็ พยายามทำงานได้ อย่างรวดเร็วอยู่แล้วครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือการทำงานของสถานี ตำรวจภูธรบางใหญ่นะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะพี่ท็อปนะคะพันตำรวจเอกรณภัฎ ทับทิมธงชัยค่ะ เป็นผู้กำกับการแล้วก็ดูแลอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ต้องบอกว่าที่นี่สุดยอดมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ และคุณผู้ชมยังสามารถที่จะติดตามแฟนเพจ Facebook นะคะ สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ค่ะ พิมพ์เข้าไปเลยแล้วก็กดไลค์นะคะ กดแชร์แฟนเพจ Facebook ไปด้วยค่ะ จะได้รับทราบข่าวสารกันทั่วถึง แล้วก็เหมือนที่พี่ท็อปบอกนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เวลาที่เจอเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเลยค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจใจดีทุกนายนะคะ มีอะไรเนี่ยเดินเข้ามาติดต่อขอความช่วยเหลือได้เลย หรือแม้แต่กระทั่งใครที่ตกเป็นเหยื่ออยู่ณขณะนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณตกเป็นเหยื่อในภัยออนไลน์ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.com นะคะ หรือว่าสามารถเดินเข้ามา walk in เข้ามาค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรบางใหญ่ก็ได้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้แนนต้องขอขอบพระคุณนะคะ พันตำรวจเอกรณภัฎ ทับทิมธงชัยค่ะ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางใหญ่นะคะ ที่มานั่งร่วมพูดคุยในรายการกับแนนในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ท็อป
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ค่ะได้รับความรู้ไปเยอะเลยคุณผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่าแหมชุมชนยั่งยืนเนี่ยของพี่ท็อปเนี่ยนะคะ สุดยอดมากๆ ได้คืนคนดีสู่สังคม แล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ที่เคยนะคะ ติดในเรื่องของยาเสพติดมาก่อน เพราะฉะนั้นนะคะ เหมือนที่พี่ท็อปประชาสัมพันธ์ไป ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่สภ.บางใหญ่เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะ เปิดเข้ามารับชมนะคะ มาเจอช่วงท้ายรายการแล้วไม่เป็นไรนะคะ ติดตามรับชมรายการของเราได้อีกครั้งทาง YouTube Channel ค่ะ Police TV uci Media นะคะ สามารถเข้าไปเลือกรับชมค่ะ รายการ Police Talk แล้วก็กดรับชม EP ที่วันนี้เรามาร่วมพูดคุยที่สภ.บางใหญ่ได้เลยนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจ EP อื่นๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกรับชมได้เลยค่ะ แล้วก็กดติดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe เอาไว้ได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Police Talk แล้วนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามรายการของเรานะ แล้วเดี๋ยว EP หน้าค่ะแนนจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวมารับชมกันนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ แนนพร้อมกับพี่ท็อปนะคะ แล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ